ดูเหมือนจะหลับนะ เออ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  อืม ดีมากวันนี้เรียบร้อย เรียบร้อย วันนี้กินผักนะคะ ผักโขมนะคะ ปั่นกับกล้วย แล้วก็นม แล้วก็ใส่กีวีด้วย
เก่ง มันหมดแล้วครับผม ไม่ต้องร้อง โอ้ หมดแล้วมั้ง
แม่ชิมแล้วอร่อย
หมดแล้วจ้า ไปส่องกระจกสิ ดูสิดู หมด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 
ต้องใส่กล้วยเยอะหน่อยนะคะ กล้วยกับกีวีเยอะหน่อย เพราะว่าจะได้มี รสชาติ อร่อย
อะไร
อืม อืม
พี่เชอร์จะเอาอีกไม่พอ
มือมือมือ
จะเอาอีกใช่ไหม กินหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะ จะไม่ยอมจบ อารยา มือไม่เอาลูก
ไหน หันหน้ามาเลย
It's like she loses control of
<laughs>
her hands. Can
อ๋อ ลูก แต่ดีช้า โถเอ้ย แต่ดีอ่ะ
because her hands. You gotta watch out for her hands.
แต่ดีอ่ะไม่ทันใจเลยนะ บ่นแต่ดีเลย น่ะ บ่นเลย เออ น่ะ บ่น <laughs> บ่น <laughs> ชักช้า แต่ดีอ่ะ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย
พี่เชื่อกินแล้วก็เบิร์ฟแล้วด้วย
นี่ พี่เชอร์เก่งจังเลย
อะไรนะ
พี่เชอร์กินแล้ว แล้วก็ burp เรียบร้อย
อืม
อารมณ์ดีวันนี้
อืม yeah.
เหลือเธอละค่ะ สวิงสวายอยู่นี่ละค่ะ <laughs> บ่นบ่น กินไปบ่นไปอะลูกเอ้ย
เอาเท้ามาใส่อาหาร
<laughs> <chuckles> เฮ้ยอารยา กินธรรมดาโลกไม่จำ นี่นะพี่อาเชอร์เขาไม่มีเสียงเลย
อืม อืมอืม ตอนนี้
<laughs> มีเสียงอะไรอื้ออื้อ
เออ
จะเอาอีกใช่ไหม
เอ้ย
อืมคนเก่งมาดูน้องพี่อาเชอร์มาดูน้องสิเนี่ยน้องอ่ะ
อาเรีย อาเรีย อาเรียอยากทำเองแล้ว มือมาทำเองก็ได้ทำเอง
เออ พี่อาเชอร์ดูน้องสิทำไมเนี่ยน้องยังกินไม่เสร็จเลยเนาะอืม
สู้พี่กันเจ้า พี่มีเสียงตอนจบทีเดียว
อืม <laughs> <chuckles> อ๋อพี่อาเชอร์มาดูน้องอ่ะสอนน้องสิต้องทำยังไงกินยังไง
หืม
มือทั้งตีนทั้งขา
เท้ามาแล้วเท้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
อืม
แล้วเชื่องง
เมื่อวานเอาเข้าปาก อาเชอร์งงน้องเป็นอะไร น้องเป็นอะไร
เนาะ
อ๋อ
ร้องไห้อีก สู้พี่เชื่อไม่ได้เล
โอ้ยหลายอารมณ์มากเลยลูกเอ้ย
ย อยากกินก็อยากกินอยากร้องก็อยากร้อง
คืออะไรอารยา อืม เท้าอย่าเข้าปากนะ <chuckles> นี่นะจ้องจะเอาเท้าเข้าปากนะใจคอ อ้าวเบิร์บแล้วเบิร์บ อิ่มแล้วไหมอิ่มแล้วไหม อิ่มหรือเปล่าอิ่ม แล้วหรือยัง
I think she's sleepy.
อ๋อต่อสู้กับความง่วงอยู่
ดูดูดูตา ถ้าไม่ป้อนเดี๋ยวเขาจะหลับเขาไม่อยากหลับ
เสียงใครอ่ะ เสียงใคร โอ้ยอายอาย
ไหนไหนลองไม่ป้อนซิเดี๋ยวดิเผื่อเขาอิ่ม อ้าวไม่ได้อีก ยังไงเอ้ยลูก โอ้ยคนสวย
พอแล้วมั้ง
พอแล้วนะพอแล้วนะลูก
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ คนเก่ง ไม่เอายังไง
อ่ะ อ่ะอ่ะ